ไอ้เราเล่นภาษากลางเลยว่าเรามันมารู้เรื่องไหม
อันน้องมันไม่รู้เรื่อง
ไม่แต่ว่าถึงว่ามันเล่นแบบมันไม่จะไม่เล่นแบบนั้นนะ
บอกว่า
ต้องตักไปจ้าไอ้จริงนะแต่
รับแต่ว่าเพื่อเด็กชวนไป อกเก้าแล้ว
พวกเขา ไปหลังก้าเนาะ
รู้เรา
ไอ้ก็ว่า
ไงเว้ย
มาเดียว
ปุ๊บ
เล่นดูกอดเลย
มี มันในชั้นในมัน
นี่ที่น่าเก่ง อันนี้เย็บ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 เลยแล้วนะ
ไม่ล่าไม่คิดเลย
ตักเย็บเก่งเยอะ
อันนั้นนี่
ลากมาจากบนได้มั้ย มีนะ ติดตาตรงใจมา
แต่ยัง
อย่าคิดตาอย่าเปิดลากของมันนี่ โอ้โหเดี๋ยวไปเปิดมันเลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปมั้ย ไม่ถึงไปดีว่าอาโท อันนั้นจะจันต้องคุยมั้ง สายจันมันมีตัวเองเอามือเข้าไปรับมัน ถึงจะเรียกพี่เป้า จันมัน มันไง เดี๋ยวพี่จะไปเดินตรงนี้
เหมือนกับลำจัง
อันนั้นมั้ง
ไปที่รังแล้ว
เรียกมา ตัว
เม็ดตรงนั้น
รู้
อย่างรังเนี่ยไม่ก็อย่างก็มาไม้นะ
เรือผมบอกเรียบอย
มัน
หมอเกมกัดปุ๊บมันมีประโยชน์
ไม่ตัวไม่หลังรังไม่ได้มาก
ไม่ไอ้ตา